ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งนะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราเรียนภาคเหนือไปนะครับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของภาคกลางนะครับเนื้อหาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย ครับ ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องของภาคกลางนะครับเรามาดูกันก่อนว่าภาคกลางนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบเอ็ดจังหวัดนะครับ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานครนะครับสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรี นครปฐมนนทบุรีปทุมธานีนครนายก สมุทรปราการสมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับ ส่วนในเรื่องของลักษณะ ภูมิประเทศนะครับภาคกลางนะครับจะเป็นลักษณะพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศซึ่งพื้นที่จะลาดเทจากตอนบนมายังตอนล่าง พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นที่ราบลุ่มหรือที่รู้จักกันในนามว่าที่ราบลูกฟูกนะครับ ในส่วนของลักษณะภูมิอากาศนะครับลักษณะของภูมิอากาศในภาคกลางนะครับจะเป็นลักษณะร้อนชื้นสลับแห้งแล้งหรือเราเรียกว่าแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส มีสามฤดูได้แก่ฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวภาคกลางตั้งอยู่ใกล้กับทะเลอุณหภูมิในแต่ละฤดูจึงไม่แตกต่างกันมากฤดูหนาวอากาศจะเย็นสบายจากอิทธิพลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดพาอากาศเย็นมาจากเมืองจีน ฤดูร้อนอากาศจะร้อนฤดูฝนได้รับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่นำฝนเข้ามาจากมหาสมุทรอินเดียผ่านทะเลอันดามันและอิทธิพลของพายุดีเปรสชันจากอ่าวไทยนะครับ ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติ พื้นดินของภาคกลางมีความอุดมสมบูรณ์สูงมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่สมบูรณ์ภาคกลางนั้นจะมีพื้นที่ป่าไม้น้อย พืชพันธุ์จะเป็นแบบเบญจพรรณและป่าดิบเขา แร่ธาตุสำคัญได้แก่หินปูนยิปซัมปิโตรเลียมเป็นต้น พื้นที่ราบลุ่มภาคกลางมักจะประสบปัญหาอุทกภัย หรือน้ำท่วมนะครับในฤดูฝนหรือปลายฤดูฝน และภัยแล้งในฤดูแล้งจึงได้มีการสร้างเขื่อนเพื่อควบคุมปริมาณน้ำเช่นเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเป็นต้น ครับลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภูมิภาคของภาคกลางนะครับ เนื่องจากภาคกลางเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาหรือที่สูงน้อย เป็นภูเขาเตี้ยและภูเขาโดด พื้นที่มีลักษณะเด่นที่เป็นพื้นที่ราบผืนใหญ่สุด แผ่กว้างจากตอนบนลาดลงสู่อ่าวไทย ทีนี้เรามาดูแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภาคกลางนะครับ ซึ่งมีหลากหลายที่ แต่ในที่นี้ขอยกตัวอย่างมาห้าสถานที่ดังนี้นะครับ สถานที่แรกก็คือจังหวัดสุโขทัย เนื่องจากจังหวัดสุโขทัยอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำยม ในอดีตมีการขุดตะพังไว้โดยรอบ เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลนนะครับ เป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำในอดีตนะครับ สถานที่ที่สองนะครับ ภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกเป็นสถานที่ที่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี เป็นแหล่งเพาะปลูกกะหล่ำปีที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ สถานที่ที่สามนะครับ บึงบรเพชรนะครับ บึงบรเพชรจะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สถานที่ที่สี่นะครับ ห้วยขาแข้งนะครับ ห้วยขาแข้งหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี เป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติจากองค์กรยูเนสโก และสถานที่ที่ห้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ อยู่จังหวัดลพบุรี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำจากแม่น้ำป่าสักนะครับ ครับลักษณะการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคของภาคกลางนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเป็นบริเวณกว้างนะครับ มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน มีดินแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เนื่องจากแม่น้ำพัดพาตะกอนทับถมกันทำให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การทำการเกษตรกรรม ทั้งการเพาะปลูกข้าว พืชผัก ผลไม้และดอกไม้ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจได้ตลอดปี สามารถเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆได้ดี รวมถึงสภาพพื้นที่ที่เป็นที่ราบ มีความสะดวกในการคมนาคมขนส่งทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ทำให้เป็นศูนย์กลางการผลิตและบริการในด้านพาณิชยกรรม การขนส่งสินค้า อุตสาหกรรม การเมืองการปกครอง การศึกษาและการท่องเที่ยว การตั้งถิ่นฐานของประชาชนนะครับในภาคกลางจะมีความหนาแน่นมากที่สุดทางภาคกลางตอนล่างของภูมิภาค ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะบริเวณกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และหนาแน่นรองลงมาจะอยู่บริเวณตอนบนของบริเวณ จังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชรนะครับ หรือจะอยู่ตามริมแม่น้ำสายสำคัญ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน เนื่องจากดินตะกอนที่พัดทับถมจึงมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานนะครับ ครับลักษณะการย้ายถิ่นฐานของภูมิภาคในภาคกลางนะครับ การย้ายถิ่นเข้านะครับหรือการย้ายเข้าเนื่องจากภาคกลางมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบลุ่มมีแหล่งน้ำและดินที่อุดมสมบูรณ์เป็นศูนย์กลางทางด้านเกษตรกรรมพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมทำให้มีผู้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆเช่นกรุงเทพมหานคร เนื่องจากเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของ ประเทศไทยนะครับส่วนการย้ายถิ่นออกหรือการย้ายออกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับการย้ายถิ่นของผู้คนจำนวนมากเกิดในพื้นที่ที่มีประสบอุทกภัยเป็นประจำทุกปีหรือเรียกว่าน้ำท่วมนะครับทำให้เกิดความยากลำบากในการประกอบอาชีพและการอยู่อาศัย พบมากในเขตปริมณฑลได้แก่จังหวัดสมุทรปราการปทุมธานีและนนทบุรีในจังหวัดกรุงเทพมหานครซึ่งมีผู้ย้ายถิ่นเข้ามาจำนวนมากก็มีผู้ย้ายออกมากเช่นกันนะครับสาเหตุสำคัญที่คนย้ายออกในจังหวัดกรุงเทพมหานครนั้นเนื่องจากค่าครองชีพที่สูงมลพิษจากสิ่งแวดล้อมการจราจรที่ติดขัด จบการศึกษาไปทำงานยังหาแหล่งงานทำใหม่ไม่ได้หรือย้ายตามครอบครัวเป็นต้น ครับทีนี้เรามาดูสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับวิถีการดำเนินชีวิตของคนในภาคกลางนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับลักษณะที่อยู่อาศัยนะครับพื้นที่ภาคกลางตอนล่างมักจะประสบปัญหาอุทกภัยเป็นประจำทุกปีการสร้างบ้านเรือนจึงนิยมสร้างแบบยกพื้นสูงหรือมีการถมพื้นที่ให้สูงกว่าระดับน้ำที่เคยท่วม มีการถมหินหรือทำกำแพงป้องกันน้ำกัดเซาะนอกจากนี้อาคารบ้านเรือนแบบท้องถิ่นยังนิยมสร้างบ้านให้โปร่งเพื่อช่วยระบายความร้อนมีหลังคาลาดชันเพื่อช่วยระบายน้ำฝนได้ดี และปัจจุบันมีการสร้างประยุกต์เป็นบ้านเรือนสมัยใหม่ซึ่งจะมีความสูงมากกว่าหนึ่งชั้นเพื่อบรรเทาผลกระทบเมื่อถูกน้ำท่วมนะครับ ส่วนอาหารพื้นบ้านนะครับประชากรนิยมบริโภคข้าวเจ้าซึ่งปลูกมากในพื้นที่อาหารจากปลาพืชผักเพราะหาได้ง่ายจากท้องถิ่นการปรุงอาหารนะครับจะใช้กะทิจากมะพร้าวใช้น้ำตาลจากมะพร้าวหรือต้นตาล ในส่วนของการประกอบอาชีพนะครับผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับเนื่องจากลักษณะพื้นที่ เป็นที่ราบลุ่มพื้นดินอุดมสมบูรณ์สูง มีแหล่งน้ำพอเพียงทำให้มีการทำนาข้าวมากและได้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่สูงนอกจากนี้คนในภาคกลางยังมีการทำสวนพืชผักผลไม้ดอกไม้ เพาะเลี้ยงสัตว์บกเลี้ยงสัตว์น้ำจืดส่งผลให้ภาคกลางเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของประเทศไทย รวมถึงยังมีอาชีพอื่นๆเช่นพาณิชยกรรมหรือการค้าขายเนื่องจากเป็นศูนย์กลางทางการคมนาคมเดินทางติดต่อกับภาคอื่นได้สะดวกโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการค้าขายจึงมีตลาดการค้าที่สำคัญหลากหลายในภูมิภาค หรือจะเป็นอาชีพอุตสาหกรรมนะครับ และการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะภาคกลางนะครับ จะมีลักษณะทางกายภาพที่มีทั้งภูเขาที่ราบลุ่มและชายฝั่งทะเลทำให้ภาคกลางมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายลักษณะ สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี ด้วยเหตุที่ประชากรของภาคกลางมีอาชีพทางการเพาะปลูก เพราะธรรมชาติเอื้ออำนวย จึงมีประเพณีหรือพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ เช่นการทำขวัญข้าวเพื่อบูชาแม่โพสพ เชื่อว่าจะทำให้ได้ผลผลิตดี หรือในช่วงฤดูร้อนสภาพอากาศร้อนก็จะมีประเพณีสงกรานต์ มีการเล่นสาดน้ำทั่วไป หรือจะเป็นช่วงในเดือนวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ ก็จะมีประเพณีลอยกระทง ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นความผูกพันของผู้คนกับสายน้ำเป็นต้น ครับก็มาถึงแบบฝึกหัดประจำวันที่ห้านะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ โดยคำถามจะมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อห้าคะแนนนะครับ ข้อที่หนึ่งก็จะถามว่าลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางเป็นแบบใด ข้อที่สองนะครับ พื้นที่ของภาคกลางอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากปัจจัยใด ส่วนข้อที่สามจะถามว่าอาชีพส่วนใหญ่ของคนภาคกลางคืออาชีพอะไร และข้อที่สี่นะครับ ก็คือประชากรนะครับในภาคกลางย้ายถิ่นฐานมาอยู่บริเวณใด เพราะสาเหตุใดนะครับ โดยเฉพาะข้อสี่จะมีอยู่ทั้งหมดสองคำตอบนะครับ ให้นักเรียนเขียนโจทย์นะครับ แล้วก็ตอบนะครับ นักเรียนเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปส่งครูเข้ามาอยู่ในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับ ครับก็จบบทเรียนแล้วสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับ แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับทำงานตามที่ได้รับมอบหมายและก็เช็คชื่อนะครับ ผ่านใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ